สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการปลูกต้นทุเรียนเล็กนะครับทุกคน จะเป็นฝุ่นอินทรีย์นะครับทุกคน ที่ทำให้ต้นทุเรียนโตเร็วนะครับ ฝุ่นอินทรีย์อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทุกคน ซึ่งทำเองได้นะครับ เรามาดูนะครับทุกคน ตอนนี้ต้นทุเรียนเล็กก็กำลังแตกยอดแล้ว ซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิงนะครับทุกคน เรามาดูฝุ่นอินทรีย์ที่ผมใส่ให้แก่ต้นทุเรียนกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นฝุ่นอินทรีย์นะครับทุกคน ทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็ทำให้ต้นทุเรียนเล็กแตกยอดดีในแบบอินทรีย์ ก็คือผมจะใส่นะครับทุกคน จะเป็นหลักๆเลยก็นี่เลยครับ จะเป็นขี้วัวแห้งนะครับทุกคน ที่ได้จากการหมักแล้ว แล้วก็เศษใบไม้ เศษไม้ต่างๆ ที่ได้จากการเผา ได้มาเป็นเถ้าถ่านแบบนี้ ก็ใส่บริเวณรอบๆต้นทุเรียน ซึ่งหลักๆเลยก็ขี้วัวแห้งแบบนี้เลย ขี้วัวแห้ง ขี้วัวหมัก ในเมื่อเราใส่แล้ว เรารดน้ำก็จะทำให้ดินร่วนซุยซึมซับน้ำได้ดีมากนะครับทุกคน ก็จะทำให้ต้นทุเรียนโตเร็วและก็แตกยอดดีในแบบอินทรีย์ ซึ่งสำหรับมือใหม่นะครับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับทุกคน ถ้าเรามีฝุ่นอินทรีย์แบบธรรมชาติก็สามารถใส่ได้เลย ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วในแบบอินทรีย์นะครับ ซึ่งการปลูกในแบบอินทรีย์ก็มีข้อดีนะครับทุกคน ทำให้ต้นทุเรียนของเราแข็งแรงทนต่อโรคนะครับ อย่างต้นนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นขี้วัวแห้งแบบนี้ ได้จากการหมักกับเศษใบไม้ ก็ใส่บริเวณรอบๆต้นทุเรียนเล็กนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนเล็กโตเร็ว ต้นนี้จะเป็นพันธุ์มูซังคิงนะครับ จะเป็นพันธุ์มาเล มูซังคิง ดูฝุ่นที่ผมใส่นะครับทุกคน ซึมซับน้ำได้ดีมาก ต้นสวยนะครับทุกคน ต้นนี้กำลังแตกยอดอ่อนนะครับทุกคน สำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน ก็สามารถนำวิธีนี้ใช้ได้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถนำเอาฝุ่นอินทรีย์ หลักๆเลยก็จะเป็นขี้วัว ขี้วัวแห้ง และก็เศษเถ้าถ่านแบบนี้ ใส่ต้นทุเรียน ซึมซับน้ำได้ดีมาก ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับมือใหม่ ได้ผลแน่นอน ต้นทุเรียนเล็กแตกยอดดีในแบบอินทรีย์แน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ที่พาทุกๆคนมาดู และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ